ก็ตอนนี้ครับเรากำลังจะ run เราจะสตาร์ทแล้วนะครับ ไปดูเลย
นี่นะครับผมเรากำลังจะไปล่องแก่งกันนะครับผมแล้วก็อยู่กันครบ5 คนแล้ว โอเคนะครับผมก็ถึงที่ล่องแก่งกันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะว่าใครจะตกเรือกันบ้างนะครับวันนี้จัดไป ไอ้เหี้ยวุ่นวาย ไอ้เหี้ยอย่างวุ่นวาย เจ๊แม่อย่างวุ่นวาย ไปก่อน เฮ้ย จะชนจะชนจะชน ไอ้เหี้ยอย่างฮา เกือบชนเกือบชน ระวังระวังก้มก้มก้ม เสาเสาเสา ว้าวว้าวว้าว ไปแล้วหนึ่ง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 ตลาดเรือว้าวว้าวยังไงยังไงลุยยังไม่ถอดหมวกครับทุกคนใจเย็น อ๋อแต่ห้ามถอดเสื้อเนาะ ใช่ครับผม ไปแล้วไปแล้วว้าวกูเป็นกัปตันนะไอ้เหี้ย มาแล้วกัปตันเรือแจ็คสเปโร่
กูคิดถึงห้องว่ะ
ตอนนี้เราไปไหนต่อดี เราคิดไปไหนต่อดี
เมื่อคืนเราไม่ได้
ไม่ไปแล้วเนี่ย กูต้องไปนนท์ต่อ เป็นไงบ้างครับ
หิวมากนะฮะ
เป็นไงบ้างครับอาการ
ซีดครับหมดแรง
โอ้
เกือบตายครับ
เกือบตายคุณท็อปอ่ะคุณท็อปเป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะครับเราก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับหลังที่เราไปเล่นล่องแก่งมา
ใช่ครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่อยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้
ใช่แล้วยังมีแฟนเพจเฟซบุ๊กเขาอีกมีหลายกีฬาที่น่าหลาย
ก็ ใช่
กิจกรรมที่น่าเล่นใช่ไหมครับคุณนิโน
ใช่ครับผมใครอยากเสี่ยงตายที่นครนายกมาเลยครับผม
นี่ครับที่ RATV นครนายก
บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับผม